สองสหายคุมหลีพวกเขาได้กอดคอกันมุ่งสู่วิถีแห่งฟอร์มช่างพร้อมกับปณิธานอันแรงกล้าว่าข้าจะเป็นบุตรแห่งนกคุมหลีคนต่อไป ซึ่งตอนนี้ได้เข้าสู่ช่วงที่ฟอร์มช่างต้องสังเคราะห์แสงอีกรอบ หลายปีจะมีสักครั้งที่ฟอร์มช่างจะออกมาทำอย่างนี้ ส่วนฟอร์มช่างสองคนนี้เป็นรุ่นประหยัดพลังงาน สังเคราะห์แสงวันเดียวก็อยู่ได้หลายปีแล้ว ที่หลายคนเห็นอยู่ก็คือฟอร์มช่างรุ่นที่กินพลังงานเยอะหน่อย พลังงานส่วนใหญ่ใช้ไปกับการเต้นซอยซอยนกคุมหลี นี่ขนาดพวกเขายังเป็น baby ฟอร์มช่างอยู่ ถ้าเกิดโตขึ้นแล้วเป็นฟอร์มช่างชุดใหญ่ ทางศูนย์วิจัยของเราก็คงต้องใช้เครื่องปั่นไฟเข้าช่วย แล้วทางเราก็ยังมีฟอร์มช่างรุ่นใส่ถ่าน ฟอร์มช่างรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้สำรวจพื้นถนน ว่าดีพอที่จะสามารถนำกางเกงคงกระพันมาลากหรือเปล่า แถมพวกเขายังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอุจจาระตามท้องถนนอีกด้วย ขี้หมาขี้วัวไม่ว่าจะกองเล็กขนาดไหนก็ไม่สามารถผ่านสายตาเขาไปได้ แล้วพวกเขายังเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของกางเกงคงกระพันคอยจัดสรรเส้นทางที่มีขี้หมาให้เราได้ลากเข้าไป ตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญด้านอุจจาระตามท้องถนน ฟอร์มช่างหลายคนก็ใฝ่ฝันว่าจะได้อยู่ในตำแหน่งนี้ ถ้าเกิดใครเห็นฟอร์มช่างไปป้วนเปี้ยนอยู่ในแถวหน้าบ้านก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ พวกเขาแค่กำลังเดินหาของดี